ตอนที่ข้ายังเด็กข้ามีความฝันที่ชัดเจนมากความฝันหนึ่งข้าเห็นพวกพี่ๆเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าและพวกเขาก้มลงกราบข้า ในวัยหนุ่มที่เปี่ยมพลังข้าเล่าความฝันนี้ให้พวกพี่ๆและข้าทำให้พวกเขาโกรธ
ไม่ได้นะแบบนี้ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยมันก็แค่เรื่องไร้สาระของเด็กๆอะโยเซฟ
ข้าไม่ทันคิดว่าพวกพี่ๆจะอิจฉาความฝันของข้าขนาดนั้น และพ่อก็ยังแสดงความโปรดปรานข้าเป็นพิเศษ วันหนึ่ง พวกเขาไม่ทนอีกต่อไป พี่ชายแท้ๆของข้าขายข้าเป็นทาส ข้าได้ยินพวกเขาวางแผนจะบอกกับพ่อว่าข้าถูกสัตว์ป่าฆ่าตาย
ไม่นะลูกพ่อ
นั่นต้องทำให้พ่อข้าทุกข์ระทมใจอย่างแน่นอน จากนั้น ขณะเป็นทาส ข้าถูกจับในสิ่งที่ข้าไม่ได้ทำ แล้วก็ต้องมาอยู่ที่นี่
ทุกอย่างช่างไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
ข้าต้องการโอกาสที่จะเจอพวกพี่ๆอีกครั้งและดูว่าวันนี้พวกเขาเป็นคนแบบไหน ข้าหวังว่าพวกเขาจะเปลี่ยนแล้ว
โยเซฟผมเข้าใจแล้วที่คุณต้องการก็คือแผนหนึ่ง แผนที่จะพาคุณออกจากที่นี่ผมหมายถึงพวกพี่ๆจะนับถือคุณให้เกียรติคุณได้ยังไงถ้าคุณติดอยู่ที่นี่
พระเจ้ามีแผนการสำหรับเราแต่ละคนนะคริสข้ารู้ข้อนั้นดีไม่ว่าด้วยเหตุผลอันใดก็ตามที่ข้าต้องอยู่ที่นี่ ข้ารู้ว่าเป็นไปเพื่อการรับใช้พระองค์